พร้อมแล้วครับกับรถ Forza สามห้าศูนย์ น้องก้องสมเกียรติจันทราแล้วเดี๋ยวผมจะเอารถไปส่งกับรถกระบะขนส่งของเรานี่ครับเดี๋ยวไปดูกันถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ตอนนี้รถน้องก้องก็ขึ้นรถกระบะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งกันนะครับตอนนี้น้องก้องรออยู่ที่บ้านแล้วนะครับไปฮะ ครับแล้วก็ยังอยู่กับสันขวานนะครับแล้วก็ตอนนี้สันขวานก็ขับรถกระบะนะครับกำลังเอาเจ้าฟอร์ซ่าข้างหลังเนี่ยนะฮะ อ่าเอาไปส่งให้กับน้องก้องนะครับแล้วก็มีน็อต Guru ติดมาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน็อต Guru จะต้องไปอธิบายการใช้งานเกี่ยวกับไฟหน้าใช่ไหมน็อต
ใช่แล้วครับ
อ่าเพราะว่ามันมีปรับสีได้หลายหมวดหลายสี
ใช่แล้ว
นะครับผมก็รอติดตามครับผมไปฮะ let's go
ตะกี้แบตเตอรี่มันต่ำนะ
ส่งให้ถึงที่ฮะถึงบ้านเลยฮอนด้าเอเชีย เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องก้องจะชอบหรือเปล่านะสำหรับชุดแต่งทรงหล่อๆแบบนี้ โอ้ยไงฮะ เรียบร้อย จัดทรงหล่อๆรถสมเกียรติจันทรา ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวรถครับก็คือ Forza RoadSync ครับมาดูฮะ
อันนี้ดับแล้วนะเราดับแล้วต่อไปเลย
เนี่ยนี่คือความไฮเทคของรถ Forza สามห้าศูนย์ครับ
ต่อต่อ กล้องอย่างทุกอย่างต่อไปไป อันนี้ ตัว
ซึ่งน้องก้องเลือกตัว RoadSync ครับ
อนุญาตใช้แล้วใช้แล้ว
เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือครับ
แล้วอันนี้ไปยันที่ตั้งค่าหรือว่า
RoadSync ดียังไงนะครับตัวนี้สามารถดูจี
ไปยัง ไปยังที่ตั้ง
พีเอส ก็ได้ฟังเพลงก็ได้
อ่ามัน เป็นแบบว่าเวลาที่เราแบบ มันจะมีแบบเรื่องที่เราให้ ได้ครับ อย่างนี้ครับเวลาเกิดว่าพอกล้องเปิดดูปุ๊บมันดับมันจะแต่ถ้าเกิดว่ากล้องดูมันไม่ดับก็กล้องความทันอย่างที่บอกเปิดก็ไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงถ้าเราดูเปิดการเรื่องมาเปิดดูก่อนทำไมเปิดกล้องความทันเปิดพอทำได้ปุ๊บก็กดปีเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยได้มาครับ
โอเค
ไอเทคมากที่เราบอกว่าเนี่ยไม่ใช่บางคนคือเรารู้แล้วทำงานใช่แต่ส่วนตัวนี้มันจะอย่างที่จะเป็นยางรั่วพอยางรั่วปุ๊บเราเปิดกล้องมัน คือยางมันรั่วมันมันนิ่มเกินแล้วล้อวงล้อมันหมุนได้เยอะกว่าล้อหลังมันจะตามการทำงานเลยร้อนตื้อครับครับแต่ก็คือบางทีเหมือนยางรั่วยางมันก็ครับก็ติดติดได้ครับร้อยได้ครับเอ บี เอส ก็เวลาเราทำงานใช้ เอ บี เอส ที่เวลาทำเบรกปุ๊บแล้ว เอ บี เอส ทำงานไปเลยมันจะมีแรงพุ่งมาที่มือไปครับทำให้
ได้
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการปรับตั้งไฟ
ครับพี่
ตอนเนี้ยที่ปรับไว้ให้เป็นแบบเปลี่ยนสีขยับไปทุกสีทุกสีเลย
ครับพี่
อย่างแอปเมื่อกี้ที่ให้โหลดไว้ในมือถือน้องก้องโหลดแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับพี่
อ่ะอันนี้น้องก้องจะต้องเปิดบลูทูธด้วย
เปิดบลูทูธครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็ออกจากบลูทูธปุ๊บ
อ๋อ
อ่า เข้าโปรแกรมปุ๊บแล้วเราลูดลงปุ๊บให้มันค้นหา อ่า จะขึ้นมาละ เอฟ สามห้าศูนย์
ครับ แล้วก็กดเข้าไปให้
กดเข้าไป เอฟ สามห้าศูนย์ เลยครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งสี่สิบสี่สิบ
ครับพี่แปลว่าอะไรพี่
อันนี้จะเป็นสเปคของไฟเขา ใช่
อ๋อ
ให้น้องก้องกด enter เลยครับ
enter ครับผม
อ่าทีเนี้ยสามารถปรับสีได้เลย
ก็คือเลือกสีตามเนี่ยครับ
ใช่ ตรงเนี้ยมันจะมีให้เล่นประมาณร้อยแปดสิบโหมด นี่ อ่า
โอ้
ดูดูไฟดูไฟ อ่า
อ๋อ
อ่า เนี่ยเปลี่ยนสีรุ้ง
อืมก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
หรือเราไม่อยากได้เป็นสีสัน วิ่งแบบเนี้ย เราก็เป็นไฟเดียวก็ได้
ทำไงพี่
มากดสีตรงข้างล่างได้เลย อยากได้สีไหน
อ๋อเลือก สีแดง
แล้วที่สำคัญคือ เขียวเราสามารถปรับเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวเล็กเขียวน้อยตรงขีดนี้ได้เลย
อ๋อนี่ขีดนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ อ่าเนี่ย เห็นไหมไฟเปลี่ยนไปตามนิ้วเราเลย
อ๋อ
อ่า
โอ้ยแจ๋วว่ะพี่ชอบอ่ะ <laughs> อย่างนี้ผมก็เปลี่ยนทุกวันเลยพี่ทุกสีอ่ะอาจจะมี
ได้เลยตามใจชอบเลยฮะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย เวลาเราไปจัดปาร์ตี้เอารถไปโชว์
<laughs> ครับ
มันสามารถกระพริบตามเสียงเราได้
ใช่เหรอพี่
มีฟังก์ชันเสียงด้วย นี่เลยครับ มุมด้านขวาปั๊บ
ครับ
กด อันนี้จะเป็นแบบสีรุ้ง ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ อันนี้นี่ step step ปึ๊บ อ่านี่
ครับ อ๋ออย่างนี้ถ้าเราแบบว่าเปิดเพลงเปิดอะไรมันก็
อ่า ใช่ดิ้นตามจังหวะเลยเนี่ย
เล่นตาม
เสียงน้องก้องพูดปุ๊บมันก็เข้ากระพริบแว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 บ
โอ้โห
แต่ถ้าเราจะกลับมาหน้าเดิมเราก็กดมาฝั่งซ้าย
ทางซ้ายครับ
อ่าจะกลับเป็นสีเขียว
อ๋อ
ทุกครั้งนะฮะ ที่น้องก้องจะเปลี่ยนสี
ครับ
มันจะต้องเปิดสวิตช์ on
ครับ
เปิดบลูทูธแล้วก็ login แบบนี้ทุกครั้ง
อ๋อโอเคครับพี่
แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะจำสีครั้งล่าสุดที่เราใส่ไว้ เมื่อเราออกจากแอปหรือดับสวิตช์เปิดมาอีกทีก็จะเป็นสีนั้นที่เราตั้งไว้
อืม ครับพี่
อ่า
อ๋อ
เท่ไหมเท่ไหมแจ๋วไหม
เดี๋ยวพี่เท่เท่ชอบเลยพี่
ชอบเลยถูกใจเลย
โอ้ชอบมากมาก
นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Guru Racing Shop ชลบุรีนะฮะ
เอ๊ ตอนนี้ครับอยู่กับสันขวานแล้วครับนี่น้องก้องสมเกียรติจันทราเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เอารถไปลองแล้วนะครับ
โอ้ชอบพี่ชอบมากเลยแบบ
เป็นไงเสียงบึ้ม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 น็อต Guru จัดให้ฮะ
โอ้ยขี่มันเลยพี่
น้องก้องบอกขี่มันเลยครับผมอ่า
สนุก ใช่สนุกมาก
ก็ฝากแฟนๆชาว Forza สาม ห้าสิบ ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้นักแข่งระดับโลกเรายังเลือก
ครับ
Forza นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับเลยเดี๋ยวน้องก้องก็จะไปขี่เล่นแถวนี้นะครับ ผมอ่าขี่ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปต่อแล้ว
ก็ จะเดินทางมาอังคารนี้ไปมาเลต่อก็น่าจะได้
ครับก็ฝากอีกสามสนามด้วยเนาะโอเคฮะฝากสามสนามด้วยนะครับ
ได้ขี่ ใช่ครับ
ติดตามน้องก้องสมเกียรติจันทราด้วยแล้วตอนนี้นะครับ สันขวานนะครับเพจ Guru มอไซค์ by ฮอนด้าเอเชียกับ
ดูเลสซิ่งช็อปต่อ
น็อต Guru Racing Shop นะครับผมขอฝากลาเพียงเท่านี้นะครับ
เว
เดี๋ยวให้น้องก้องเขาได้เพลิดเพลินกับสไตล์ Forza ตัวแต่งแบบนี้ของเขาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ก็จบภารกิจแล้วครับ วันนี้สันขวานก็ได้เอารถ Forza ไปส่งให้น้องก้องที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวมาเชียร์น้องก้องกันสนามต่อไปดีกว่ามาเลเซีย น้องก้องบอกว่ารอบนี้ทำได้แน่นอนน้องก้องมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เราไปตามเชียร์น้องก้องกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ